สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาตินะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยผู้บัญชาการทหารเรือได้ฝากนายทหารเรือใหม่ ตั้งมั่นอยู่ในความประพฤติที่ดีงามและในทางที่ถูกที่ควร พลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือ เปิดท้องพระโรงกองบัญชาการกองทัพเรือ พระราชวังเดิม ต้อนรับพลเรือโทไกรศรีเกษรผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรือ ที่นำนายทหารใหม่ ซึ่งได้รับการประดับยศว่าที่เรือตรี และบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา รวมจำนวน 68 นาย เข้ารายงานตัว โดยผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้โอวาทต้อนรับนายทหารใหม่ ที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพลังขับเคลื่อนราชนาวี ขับเคลื่อนกองทัพเรือต่อไป บอกว่าขอให้ใช้คุณธรรมและจริยธรรม เป็นเครื่องกำกับการประพฤติปฏิบัติตน ทั้งทางกายวาจาและใจ ให้ตั้งมั่นอยู่ในทางที่ถูกที่ควร และมีความอยากมี อยากเป็น อยากได้แต่พอควร
ผมขอให้คนไทยทุกคนให้ความร่วมมือและอยู่เคียงข้างต่อสู้ไปด้วยกันให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไปให้ได้ขอบคุณมากครับ
แม่ทัพภาคที่ 3 ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ที่จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกำชับกำลังพลให้คอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนค่ะ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมตรวจสภาพการจราจรและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานณจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 บริเวณถนนสายเอเชีย สี่แยกหน้าค่ายจิรประวัติทั้งนี้เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุตามท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ถือว่าเป็นจุดสำคัญเป็นประตูเมืองสู่ภาคเหนือมีการจราจรหนาแน่นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากยานพาหนะได้มาก มณฑลทหารบกที่ 31 ได้ร่วมกับหน่วยทหารภายในค่ายจิรประวัติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดจุดบริการประชาชนพร้อมทั้งจัดเจ้าหน้าที่มาคอยประจำที่จุดบริการคอยช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงทั้งด้านการแพทย์การกู้ซ่อมการป้องกันอัคคีภัยการจราจรและด้านที่พักรถที่พักผ่อน รวมถึงให้บริการกาแฟและอาหารว่างอีกด้วย กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 นำกำลังพลพร้อมด้วยจิตอาสาของหน่วยร่วมกับประชาชนในพื้นที่มากกว่า 200 คนเข้าร่วมบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยที่ได้มาตั้งหน่วยรับบริจาคโลหิตเพื่อนำเป็นโลหิตสำรองให้กับสภากาชาดไทยรวมถึงโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนโลหิตที่จะใช้รักษาให้กับผู้ป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้มากเพราะเป็นช่วงที่มีการเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมาก และช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของหน่วยต่างๆในการสนับสนุนรัฐบาลแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ พลตรีพีรพัฒน์จันงามผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่งมอบตู้อบฆ่าเชื้อโรคขนาดใหญ่และขนาดเล็กให้กับโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลแม่แจ่มอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายสมมิตรสิงห์ใจผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลแม่แจ่มเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้อุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าวทางโรงพยาบาลจะได้นำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์สำหรับการฆ่าเชื้อโรคชุด PPE ซึ่งจะทำให้สามารถนำกลับมาใช้งานได้หลายครั้ง กองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกส่งมอบความห่วงใยให้กับประชาชนโดยได้นำชุดแพทย์และกำลังพลลงพื้นที่บริเวณป้ายรถโดยสารประจำทางหน้าโรงพยาบาลราชวิถีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อทำการแจกหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนจำนวน 1,000 ชิ้นเพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งให้คำแนะนำวิธีการสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวได้มีประชาชนจำนวนมากใช้บริการรถขนส่งสาธารณะ นอกจากการมอบหน้ากากอนามัยแล้วยังมีบริการฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่บริเวณฝ่ามือให้กับประชาชนที่เดินทางสัญจรผ่านไปผ่านมาอีกด้วย ซึ่งประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาต่างให้ความสนใจกับกิจกรรมดังกล่าวจากทีมของกรมแพทย์ทหารบกพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้นำหน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์มาให้บริการกับประชาชนและแนะนำวิธีการดูแลตนเองในเบื้องต้น หมวดสารวัตรทหารกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 13 เข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ โดยรับซื้อกุ้งสดจากเกษตรกรในพื้นที่ตำบลไขศรีอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ พร้อมกันนี้หน่วยได้นำกำลังพลลงอวนลากกุ้งขึ้นมาจากบ่อเลี้ยงและรับซื้อกุ้งก้ามกรามจำนวน 40 กิโลกรัมเป็นเงินจำนวน 10,000 บาทเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาปัญหาและสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรตลอดจนสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการบริโภคกุ้งสดและอาหารทะเล โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ 35 ดำเนินการผลิตแอลกอฮอล์เจลล้างมือหรือ Hand Cleansing Gel เพื่อใช้ทำความสะอาดมือโดยไม่ต้องใช้น้ำมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ 70% สามารถผลิตเองได้ในครัวเรือนในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้ยังได้มีการให้ความรู้และสอนการผลิตแอลกอฮอล์เจลล้างมือเพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักและแจกประชาชนทั่วไปอีกด้วยเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองปราจีนบุรีและชาวบ้านชุมชนบัวลายจังหวัดปราจีนบุรีร่วมทำความสะอาดสถานีรถไฟปราจีนบุรีพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้บริการทั้งส่วนที่นั่งคอยที่ขายตั๋วชานชาลาผู้โดยสารและพื้นที่โดยรอบซึ่งจังหวัดปราจีนบุรีถือว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าติดตามต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่า เราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือ จุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ยังอยู่ด้วยกันต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะ นอกจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับทหารของเราค่ะกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 ซึ่งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ ที่เซาท์ซูดานก็มีการคุมเข้มในมาตรการพิทักษ์พลของกองทัพบกเช่นเดียวกัน จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตามดูการปฏิบัติประจำวันของกำลังพล กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2ในค่ายพักฐานไทยภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กันครับ เมื่อกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2ได้เดินทางเข้าที่ตั้งณค่ายที่พักฐานไทยเมืองจูบาประเทศสาธารณรัฐเซาท์ซูดานเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่ากำลังพลทั้งหมดต้องตกอยู่ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 เนื่องจากในพื้นที่ดังกล่าวยังคงมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติตามมาตรการพิทักษ์พลของกองทัพบกร่วมกับแนวทางการป้องกันโรคโควิด -19 จากฝ่ายการแพทย์ประจำภารกิจของสหประชาชาติและนโยบายการป้องกันโรคโควิด -19 ของผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2ด้วยเหตุนี้เรามาดูกันว่าในแต่ละวันกำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2ต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้ภายในค่ายที่พักฐานไทยอย่างไรบ้าง การปฏิบัติประจำวันของกำลังพลทุกนายตามลำดับห้วงเวลาดังนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 5:30 น.สัญญาณปลุกเพื่อลุกขึ้นปฏิบัติภารกิจส่วนตัว ออกกำลังกาย รับประทานอาหารเช้า ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายประจำวัน รวมแถวและรับฟังคำชี้แจงประจำวัน ปฏิบัติภารกิจภายในค่ายที่พักเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายของแต่ละส่วนงาน รับประทานอาหารกลางวัน พักผ่อน ปฏิบัติภารกิจประจำวัน ออกกำลังกาย รับประทานอาหารเย็น ปฏิบัติภารกิจส่วนตัว และสัญญาณเตือนให้พักผ่อนในเวลา 21:30 น.การปฏิบัติภารกิจในแต่ละวันและแต่ละอย่างนั้น ผู้บังคับกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่ 2 และฝ่ายอำนวยการที่เกี่ยวข้อง ได้เน้นย้ำให้กำลังพลของกองร้อยทุกนาย ปฏิบัติตามมาตรการที่กล่าวข้างต้นอย่างเคร่งครัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังพลของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์สุดานผลัดที่ 2 ทั้ง 273 นาย ได้กลับสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของครอบครัวด้วยความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 หลังจากจบภารกิจนี้
ฝั่งขวาเป็นชุมชนนะครับ ใช้ความเร็วระมัดระวังด้วยครับ
หมดเวลาค่ะสำหรับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะคะ วันนี้ขอลาคุณผู้ชมด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดิน ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน